สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Unsleep Sheep Racing กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ ก็ห่างหายจากการอัปเดตเกมนี้ไปนานพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับน่าน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ถ้าไม่มีการอัปเดตอะไรอีกแล้วนะครับ เพราะว่าดูแล้วนะครับผมน่าจะเลิกเล่นเกมนี้อย่างเต็มตัวแล้วนะครับ เนื่องจากว่าณตอนนี้เนี่ยนะครับ ticket ตรงนี้นะครับเขาไม่แจกฟรีแล้ว เพราะฉะนั้นการที่เราสะสมตัวละครนะครับ หรือว่าโฮตัวละครนั่นแหละนะครับ หรือว่าโฮตัวตัวแกะเนี่ยหลายตัวเนี่ยไม่มีผลต่อการเล่นแล้วนะครับ ไม่มีผลต่อต่อการสะสม ticket แล้วนะครับนะเมื่อก่อนเนี่ยเราจะซื้อตัวระดับ common นะครับ เพื่อเราจะได้ตั๋ว ticket ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับเขาไม่ให้แล้วนะครับนะตอนนี้ถ้าเกิดจะเล่นจะต้องเสียเหรียญตัวนี้นะครับ ซึ่งก็มีความเสี่ยงนะครับ มันไม่ได้แปลว่าเราจะชนะตลอดนะครับ ซึ่งเอาง่ายๆนะครับ ถ้าเราจะได้กำไรจากการเล่นนะครับ เราจะต้องชนะโดยที่ได้ที่ สอง หรือที่ หนึ่ง เท่านั้น ถ้าตั้งแต่ที่ สาม ลงมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น สาม อันดับ สี่ อันดับ ห้า นะครับ เราจะขาดทุนทันทีนะครับ ตอนนี้ผมก็ swap เหรียญแล้วก็ขายเรียบร้อยแล้วนะ ก็น่าจะประมาณนี้ ตอนนี้เหลือเหลือเก็บไว้เล่นเล็กๆน้อยๆนะครับนะแต่คะแนนและรางวัลนะครับ ก็ยังมีผลอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังแจกอยู่เหมือนเดิมของ ranking ตัวนี้นะครับ ยังมีผลอยู่เหมือนเดิมนะครับนะยังมีการนับช่วงอของที่เป็นเป็นเดือนนะครับ กับเป็นรายสัปดาห์นะครับ ranking รายเดือนกับ ranking รายสัปดาห์นะครับ ranking รายเดือนก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือสะสมจาก point ranking รายสัปดาห์ก็เหมือนเดิมนะครับ สะสมจากชัยชนะหรือ win นั่นแหละนะครับ ต้องได้ที่หนึ่งอ่ะตอนนี้ผมมีเล่นค้างไว้อยู่ สอง เกมเนาะนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าได้ที่เท่าไหร่บ้างอ่ะไปดูกันนะครับ โอเค คราวนี้มาพูดถึงเกมนี้นิดหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนพูดถึงเนี่ยผมดูเกมนี้ก่อนละกันนะครับ เกมนี้จริงๆเนี่ยเอ่อ รอบนี้ผมเป็น ผมเอาตัวที่เป็น Robo Sheep มาเล่นนะครับ แล้วก็ด่านนี้นะครับเป็นด่านที่เหมาะกับไซเบอร์เอ่อเป็นเป็นด่าน Cyber Planet นะครับ ซึ่งเหมาะกับ Robo Sheep นะครับ ต้องดูนะครับว่าเมื่อกี้ใครชนะนะครับอ่ะผมได้ที่สอง ถ้าที่สองอย่างเงี้ยนะครับ เราจะได้ reward ตรงนี้มาด้วยเห็นไหม เขาจะมี reward reward ตรงนี้เราได้ร้อยยี่สิบห้านะครับ แต่เราเสียหนึ่งร้อยใช่ไหม เท่ากับเรากำไรยี่สิบห้าเท่านั้นเองนะนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งไปดูเกมนี้อ่ะวันนี้ผมเล่นแค่สองตาลองดูนะครับ อันนี้รอบนี้ผมใช้ตัวระดับ Uncommon นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมเน้น speed อย่างเดียวเลยนะครับอ่ะระดับ Uncommon จริงๆด้วยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ระยะทาง หนึ่งพันหกร้อย เมตรนะครับ เป็นด่านอ่า Scary Night ต้องมาดูว่าจะได้ที่เท่าไหร่นะครับ แต่ดูแล้วดูแววแล้วนี่น่าจะเผลอๆจะที่โลก็ได้นะอ่ะโดดข้ามได้ด้วย โอ้แต่เจอ sleep ครับ โอ้เขาโดดข้ามกันหมดเลยนะครับ โอเค น่าจะได้ที่สี่นะน่าจะได้ที่สี่ ถ้าได้ที่สี่แปลว่าขาดทุนนะครับ เพราะเราลงไปหนึ่งร้อยนะครับ ขาดทุนแล้วเห็นปะขาดทุนถึงเจ็ดสิบห้า เมื่อสักครู่นะครับ ผมกำไรยี่สิบห้า ด่านนี้กำไร เอ่อ ด่านนี้ขาดทุนเจ็ดสิบห้า แสดงว่าวันนี้ขาดทุนห้าสิบละนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ ผมเลยมองว่าอาจจะเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือเล่นให้หมดเหรียญตรงนี้แหละที่ผมมีมีอยู่นะครับ แต่ว่าคงจะไม่เล่นต่อแล้วนะครับ และก็รออาจจะต้องรอตัวนี้นะครับ เป็นเหมือนเหรียญสะสมมาให้นะครับ ก็คือรางวัลแหละจากตรงนี้นะครับ ทั้งรายสัปดาห์ทั้งรายเดือนนะครับ อย่างดูดูรายสัปดาห์นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมวินศูนย์นะ แต่ผมอยู่อันดับสามสิบหกอ่ะ ซึ่งมันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าไม่มีคนเล่นแล้วมันแปลว่าไม่มีคนเล่นแล้วนะครับ ชนะแค่วินเดียวนะ อันดับสิบเก้าเลย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าไม่มีคนเล่นแล้วนะครับ คนเล่นจริงๆเนี่ยก็คือจะอยู่เนี่ย ผมว่าเนี่ยอันดับสิบอันดับแรกประมาณเนี้ยนะครับ น่าจะเล่นอยู่นะครับ แต่ที่เหลือน่าจะไม่เล่นแล้วนะครับ ดูละ ก็เสียดายเกมนี้เหมือนกันเนาะ เสียดายเกมนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเกมนี้ผมว่ามันก็น่ารักดีนะครับ แล้วเป็นเกมของคนไทยด้วย แต่ว่าก็ต้องตามสภาพจริงๆนะครับนะมันไม่มี use case ด้วยนะครับ แล้วก็บวกกับเอ่อ คือเขาแจกมาโดยตลอด จริงๆเกมนี้เปิดมานานมากแล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ น่าจะปีกว่าๆแล้วล่ะ ผมไม่แน่ใจว่าถึง สอง ปีแล้วหรือยังนะครับ แต่ตัวนี้เกม เกมนี้เปิดมานานแล้วจริงๆนะครับ เป็นเกมของคนไทยและอยู่บน chain ของ Bitkub นะครับ ก็แอบเสียดายเล็กๆเนาะนะครับ ว่าจะต้อง เอ่อ เลิกเล่นเกมนี้ไปนะครับ ตอนแรกว่าอยากแบบ มีตัว มีตัวละครอยู่แล้วนะครับ ก็อยากจะเล่นต่อ จริงๆตัวละครเนี่ย ซื้อมาค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกันนะครับ และโดยสรุปแล้วกันเนาะนะครับ เกมนี้ผมพูดตรงๆเลยนะครับ ก็คือผมขาดทุนจากเกมนี้ นะครับนะ เพราะเนื่องจากว่า เอ่อ มาซื้อตัวนี้ แล้วตอนที่ ตอนที่ซื้อเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด สิบห้า ตัวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ อ่ะ ตัวนี้นะครับ ผมอาจจะมีน้อยกว่าบางคนด้วยนะครับ นี่ผมมีประมาณนี้นะครับ นะ ประมาณนี้ โอเคนะ พวกเนี้ยผมซื้อมาเพื่อจะเอา ticket นะครับ ซื้อมาอาจจะไม่แพงเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถูกเท่าไหร่นะครับ ซื้อมาช่วงแรกๆเลย แล้วก็ พวก Uncommon นะครับ ตอนนั้นก็พอมีราคาอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าตัวไหนที่ speed เยอะหน่อยเนี่ยนะครับ จะมีราคาสูงหน่อยนะครับ อย่างตัวเนี้ยนะครับ เนี่ย นะ เดี๋ยวผมให้ดู stat นะครับ ตัวนี้ speed ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เลยนะครับ มันก็เลยแพงหน่อย แล้วแพงที่สุดก็คือตัวนี้นะครับ ผมซื้อมา ตัวนี้ผมซื้อมาจำตัวเลขไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าราคาสูงมากนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ จนตอนนี้ถ้าขายเนี่ยนะครับ ขายได้ โห ขายได้ไม่กี่บาทจริงๆนะครับ แล้วก็หาคนซื้อยากด้วยนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ขายผมเชื่อว่าระดับ common เนี่ยเหลือไม่กี่บาทจริงๆเลย นะครับ เหลือไม่กี่บาท ไม่แน่ใจนะครับ ถึง สิบ บาทหรือเปล่า เห็นคนประกาศขายอยู่นะครับ ก็เสียดายเกมนี้เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรครับ ถามว่าขาดทุนก็โอเคไหม เออ ขาดทุนไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็เสียดาย แอบเสียดายอยู่ จริงๆเสียดายเกมมากกว่า นะครับ เสียดายเกมมากกว่า ตอนแรกกะว่าจะคืนทุน คือมันมีช่วงที่มันใกล้จะคืนทุนแล้ว แต่ว่าผมดันมาซื้อตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็จริงๆเก็บวินได้เยอะนะ เก็บวินได้เยอะ นะครับ แต่ว่ามันมีช่วงที่มันปรับ ticket ลงมาเรื่อยๆนะครับ ticket ที่แจกฟรีมันลงมาเรื่อยๆนะครับ ทำให้เราจะต้อง จ่ายเองนะครับ เพื่อจะ เพื่อจะไปแข่งขันอะไรเงี้ยด้วยนะครับ บางครั้งนะครับ บางครั้งที่ ticket หมดไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ก็ อืม โดยสรุปแล้วกันเนาะ อีกทีนึงก็คือเกมที่ขาดทุนแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะเลิกเล่นแล้ว นะครับ แล้วก็เสียดายด้วยตัวละครนะครับ คือถ้าเกิดว่ายังไม่มีอัปเดตแบบเนี้ยนะ ก็น่าจะ น่าจะไม่ได้เล่นแล้ว แต่ว่า ไม่แน่ใจนะ ถ้าในอนาคต ถ้าในอนาคตนะ เอ่อ เขากลับมาแจก ticket ฟรีเหมือนเดิมเนี่ยนะครับ เขาอาจจะกลับมาเล่นก็ได้นะ ตัวละครผมว่าคงไม่ได้ขายนะครับ เพราะว่า เอ่อ มันเป็น เอ็น เอฟ ที ด้วยนะครับ ก็ ก็เป็นถือว่าเป็น เป็นของสะสมแล้วกัน แล้วก็ เอ่อ คงจะขายไม่ได้ราคาเท่าไหร่นะครับ ขายไปก็ไม่ได้ราคาเท่าไหร่นะครับ เผลอๆในอนาคตเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ได้กลับมาเล่นของเชนของคนไทยแล้วนะ เพราะว่าผมเล่นมาหลายเกมแล้ว ก็ไม่คืนทุนเลย <laughs> นะครับ ของไทยไม่คืนทุนเลยนะ ขาดทุนทุก ทุกเกมเลย แต่ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าเราก็เล่นขำๆ แล้วก็ได้คอนเทนต์ไปด้วยเนาะ โอเค ก็คลิปนี้จริงๆไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะ โอเค ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ คลิปนี้ด้วยนะ น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของเกมนี้แล้วล่ะนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในเกมถัดไปแล้วกันนะครับ โอเค งั้นเท่านี้แล้วกันครับ โอเคครับ สวัสดีครับ